ได้ได้
เอา
อุ้ย
จะให้เบอร์สองเข้าก่อนนะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
มา
แต่ว่าได้ไทยขอแจกได้ยังไง
โอ้ย เอาขอเรื่องแจ็คแบบนิดนึงนะ อ่ะพร้อมนะไป อ่ะเรื่องนี้เพื่อนอ้อนวอน ยกมือไหว้เลย
มาถึงบ้านเลย
ใช่ไหม
ครับ
มันจน
5 ทุ่มแล้วผมจะนอนเสียงกดกิ่งปิ้ง
มันจะปฏิเสธก็ยากแล้วตอนนี้
เขามาพูดยังไงบ้าง
เขามาสองมือแล้วเขาก็ลงกราบเลยครับเพื่อนรัก
กราบ กราบจริงๆเลย
ต้องขอความช่วยเหลือนายแล้วล่ะ
เออ
เราตกใจไหมตอนลงกราบ
ตกใจบอกเฮ้ยเพื่อนไม่ต้องขนาดนี้แบบอะไรเกิดอะไรขึ้น
เออ
ครับ
เรียกว่ามัดมือชกเลยไหมคะ
มาถึงบ้านนะพี่ว่าไงครับ
ตอบตกลงเล่นแบบงงๆไหม
ไม่ครับจริงๆก็มีการดูบทครับก็คุยกันแต่ว่าแจ็คก็บอกว่าแบบอยากจะให้โอได้
อ๋อ
ร่วมงานกับแจ็คในชิ้นนี้อะไรเงี้ยเรา ก็ได้แจ็คก็ส่งบทมาให้ดูอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกเราก็ชอบบทด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเรา เป็นอะไรที่ท้าทายเราด้วยครับที่ได้เล่นเป็นแบบ คนในกองด้วยแล้วก็เป็นมีเรื่องราวของเด็กด้วยแล้วก็ครับ
คิดไหมเขาจะร้องห่มร้องไห้โชว์เราขนาดเนี้ย
คือผมว่าเขาอาจจะคือเขาลงมาเต็มตัวแล้วก็รู้สึกว่าแต่ผมภูมิใจในตัวเพื่อนนะครับที่แบบเพื่อนผมแบบว่า ได้ทำงานบทบาทหน้าที่ใหม่ๆของเขาที่เขาแบบเขาตั้งใจอะไรเงี้ยเราก็ดีใจครับได้ที่เขายังเลือกเรามา support เขาตรงเนี้ยครับ
อ๋อเป็น
เล่นกับเหล่าซุปตาตลกทั้งนั้นเลยกลัวกังวลหรือกดดันไหมเวลาเล่นเล่นอยู่
ไม่กดดันเลยผมรู้สึกดีใจครับเพราะว่าผมมีแต่ไอดอลเราทั้งนั้นเลยครับทั้งพี่หม่ำทั้งพี่แจ๊ด แล้วก็แจ็คก็เป็นเพื่อนรักที่แบบเราก็เคยร่วมงานกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจครับเป็นโปรเจกต์ที่ผม ตื่นเต้นนะครับแล้วก็แบบดีใจที่ได้มาร่วมงานกับเขา
จริงรู้สึกไงเขามาไกลขนาดนี้เขามาถึงวันนี้
ก็ดีใจครับรู้สึกว่าแบบแจ็คเขาทำได้ครับเขาเป็นคนที่ manage ได้แล้วก็สามารถที่จะจัดการเรื่องแบบใหญ่ๆอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยก็ภูมิใจครับแล้วเรา ก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งด้วยก็ยิ่งดีใจไป
ทำงานกับเพื่อนค่าตัวเต็มไหมคะ
ค่าตัวอันนี้ไม่มีลดนะครับเพราะว่า
ใส่สุด ใส่สุด
ล้อเล่นครับก็ปกติครับปกติใช่ครับ
เออ
ไม่ใช่เล่นฟรีนะ
เขามีต่อไหมเขามีต่อไหมเขามีต่อค่าตัวไหม
ฮะไม่ฟรี ค่าตัวเขาไม่ต่อเลยครับไม่มีต่อเลยครับ
เราได้คิดเป็นขำไหมครับพี่หรือว่าคิดเป็นค่าตัว
เออแบบน้ำหม่ำเมื่อกี้
ผมไม่ได้คิดแบบน้ำหม่ำที่เป็นคิดเป็นขำผมเป็นลายลักษณ์อักษรเลย
โอ้โห
ก็เรียกทนายมาจะได้ไม่ทะเลาะกันทีหลัง
เลยเหรอ
ครับ
การทำงานกับเพื่อนเราก็กังวลเรื่องนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะโอ้
กังวลครับเพราะว่าแบบมาในช่วงเวลาที่เราแบบ
สลึมสลือ
ง่วงๆแปลกๆครับผม
เพื่อนก็คือเพื่อนงานก็คืองานเงินก็คือเงิน
เพื่อนก็คือเพื่อนงานก็งานเงินก็เงินใช่ครับ
แยกให้ออกเนาะ
แยกให้ออกฮะไม่เกี่ยวกัน
เออ
เดี๋ยวแจ็คเขาเปลี่ยนไปไหมเขามีครอบครัวแล้วแล้วแบบว่าเออการทำงานเขาเปลี่ยนไปยังไงไหมเออ
สัจจะวาจาอะไรอย่างงี้เขาน่าจะเคร่งครัดขึ้น
เชื่อถือได้ไหมเชื่อถือได้ไหมคนเนี้ย
อืม
ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมแต่ก็ยังแบบว่าต้องคุยกันดีๆแบบว่า
ต้องตั้งสติดีๆ
ตั้งสติดีๆครับ
เออ ไม่งั้นถูกชักจูงง่ายๆ
ชักจูงง่ายครับ
มีแบบว่ามาง่วงๆแบบว่านอนน้อยแจ็คนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเลือกวันที่เรานอนน้อยฮะวันที่เราดูแบบสลึมสลือเขาจะมาวันนั้นนะฮะ
โอเคโอเคโอเค
อ๋อ
เอาสีส้ม
ไม่หลงกลเขาใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่หลงกลเขา
รับแล้วครับรับเล่นแล้วครับ
<laughs> เอา
อ่ะครับ
แปลว่าหลงกล
ครับ
เอาวาเลนไทน์วาเลนไทน์มาที่ผ่าน
หลงกล
ครับ
มาเป็นไงบ้างหวานหวานแค่ไหน
พูดเราหวานขนาดไหนคะ
โอมากาเสะ
ฮะ
โอมากาเซ่
อ๋อครับก็มีไปทานข้าวกันอะไรเงี้ยครับนิดหน่อยก็ซื้อดอกไม้ให้
อุ้ย
มีเป็นดอกไม้ค่อนข้าง unique ไม่เหมือนใคร
ครับ
อันนี้คือความตั้งใจ
พอดีเขา ใช่ครับเขาชอบชื่นชอบแบบน้องหมาอะไรเงี้ยก็เลยหาที่เป็นน้องหมาให้เขา
อ๋อ
เป็นดอกไม้
เขาก็บอกทำไมไม่มาเป็นช่อ
เขามีถามหาแหวนไหมฮะ
อยู่วันละซ่อนไว้ในนั้น
ไม่มีครับมีแต่น้องหมาอย่างเดียวดอกไม้
เออ อืม
ปีนี้พิเศษยังไงคะสำหรับวาเลนไทน์ของคู่เรา
ก็ไม่ได้มีอะไรครับก็แค่ได้มีโอกาสเจอกันอะไรเงี้ยได้ทานข้าวด้วยกันก็โอเคแล้วครับ
ได้ใช้เวลาด้วยกันเนาะ
ใช่จ้ะ
ดูสิสดใสมากเลยพักหลังเจอเจอทีไรก็สดใสดีดามาก
อะไรฮะ ผมอะฮะ
จันจีเอง
น้องอ๋อ
ไมโอเองก็
ออร่าเขาออกมา
เออ
เหรอครับ
จริง
ดีใจครับ
แล้วก็เหมือนตอนนี้แบบทั้งเพื่อนในวงการทั้งใครๆก็รู้สึกอิจฉาพี่จันจิเพราะว่ามีพี่มาริโออยู่ข้างกายรู้สึกยังไงครับพี่
ว้าย ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ก็ มีบางคนก็อิจฉาผมอิจฉาเขาเหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวช่วงนี้เขาดูสวยออร่ามากเรารู้สึกไหมว่าแฟนเราสวยมากตอนนี้
สวยครับสวย
ออร่าพุ่งไง
ฮะ
ออร่าพุ่งเขาบอก
ออร่าพุ่งใช่